กำลังจะซ่อมรองเท้า เป็นรองเท้า Converse ใช้มาประมาณจะสิบปีแล้วค่ะ คู่นี้ดูดิ อ่า อู้ อ้าแบบโหดมาก แต่ แต่พื้นข้างในยังดีๆอยู่เลย ดูสิ อ้ารอบเลย เดี๋ยวจะทำการติดกาว เป็นกาวรองเท้า อุ้ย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  เปิดก่อน จะลองเทสด้วยการทากาวดูก่อนนะคะ โอ้โห มันแบบ เป็นกาวติดรองเท้า รองเท้าใส่ดี เราก็ต้องดูแลมัน Converse เป็นอะไรที่แบบอึดถึกทนมาก อึดถึกทน ติดแล้วก็แบบบีบเข้า จะอยู่ไหมเนี่ย บีบเข้า อยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ มันอยู่ที่มือฉันนี่แหละ <laughs> ติดรอบเลย ติดไว้ก่อน อยู่ไม่อยู่ค่อยว่ากัน อยู่ด้านนี้ โอ้โห ด้านนี้ อ้าแบบโหด อ้าไว้แบบเผื่อให้ฉันติดกาวเลยเนี่ย รองเท้าขา ติดแล้วค่ะ ปึ๊บ บีบเข้าไป บีบเข้าไป แล้วก็กาวมันก็จะขึ้นมานิดนึง บีบไว้ บีบไว้ แล้วค่อยไปเช็ดกาวออกทีหลัง บีบไว้ก่อน อื้อหือ โอ้โห อยู่เลยค่ะ ว่าจะเอาไปเย็บแต่ไม่เย็บดีกว่า ข้างนี้ก็เริ่มอยู่อะด้านหลัง ด้านหลังตรงท้าย ติดก่อน จุ๊บ จุ๊บ ปึ๊บ จะมีกาวสีเหลืองๆนิดนึงค่อยเช็ดออก ค่อยซักออกทีหลังก็ได้ อือหือ จะบอกว่า อยู่อยู่นะ ติดอยู่ แต่ต้องบีบเข้า อือหือ หลักๆคือนิ้วฉันนี่แหละ ปึ๊บ ติดอยู่อยู่นะคะ ด้านหลังบีบก่อน เป็นกาวติดรองเท้า ดูข้างนี้ โอ้โห อ่า จะบอกว่า Converse เป็นอะไรที่แบบ ทน ทนสมชื่อ สมัยวัยรุ่นคือต้องมีสักคู่ Converse All Star ถ้าใครไม่มี Converse คือ ติดค่ะ ติดรอบๆเลยค่ะ จู๊บบีบเข้าไปเลย เดี๋ยวก็จะอยู่เอง ติดไปเลย อึ๊บ อื้อหือ หลักๆก็ติดมือฉันนี่แหละ ติดเข้าไปเลยค่ะ โอ้โห โคตรโคตร โคตรโคตรความเหนียวของกาว อือหือ อึด ข้างนี้ อ้านิดเดียว ข้างนี้ ข้างนี้ก็อ้าค่ะ อ้าแค่ข้างๆ แต่เนื้อผ้าแบบ โอ้โห ใส่ดีมาก ทน เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เราซ่อมใช้ได้ เขาบอกว่า Converse ยิ่งเก่า ยิ่งเก่า จำ ใครที่แบบเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบอ่ะ จะใช้คำนี้ ยิ่งเก่า ยิ่งเก่า ติดแล้วก็ใช้ได้ละ ใช้ได้เหมือนเดิม ข้างนี้ไม่ค่อยอ้าเท่าไหร่ แต่ก็ติดกันไว้ก่อน อู้ใช้ได้ โอเคเลยกาวอะ กาวโอเคเลยค่ะ มือฉันก็โอเคมาก ติดกาว มือติดกาว ขอให้ใช้ได้ ดีเหมือนเดิมก็พอละ จะเก่าก็ช่างมัน ชอบแบบเก่าๆ เก่าๆ อืม โอเคแล้วนะ บีบเข้ารอบๆ ก็โอเคนะ จะมีสีเหลืองๆของกาวติดนิดนึง เราค่อยไปซักใหม่ แต่คู่นี้แบบ ปีหนึ่งซักสองทีนี่แหละ Converse ของแท้ <laughs> โอ้โห ใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่อ้าเลย อื้อหือ ติดทน ไม่อ้าแล้ว อืม โอเคเลยค่ะ โอเคเลย ไม่อ้าแล้ว ตอนแรกมันจะอ้าข้างๆ ดูพื้น รองเท้าเกือบสิบปี แต่ก็ยังเหมือนเดิม ใช้ได้ดีเหมือนเดิม ข้างนี้ติดแล้ว ข้างนี้ที่ติดก่อน ไม่อ้าละ โอ้โห กาว โอเคเลยนะ กาว ติดสนิทแล้วค่ะ จะมีรอยกาวเหลืองๆนิดนึง แล้วค่อยไปเก็บ เก็บทีหลังก็คือซัก ซักหรืออาจจะใช้ผ้าเช็ด ลองเช็ดดูก่อน ใครมีรองเท้าเก่าๆ ถ้าแบบว่าใส่ดีอ่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ พยายาม เอ่อ ดูแลรักษาของเก่าไว้ ถ้ามันยังใช้ได้ดี ก็ติดกาว ถ้าแบบสุดจริงๆก็คงเอาไปเย็บนะคะ แต่อันนี้ติดกาวได้ก็โอเคละ เสร็จแล้ว Converse คู่ใจของฉัน ติดสนิท ขอบชิดหมดแล้วไม่อ้าแล้วค่ะ ใช้ได้ดีเหมือนเดิม เดี๋ยวรอให้กาวแห้งสักหน่อยแล้วค่อยไปเช็ดกาวออก